อ่ะครับ มีน้องในคอมมู Discord ทักเข้ามาว่าพี่เนทครับ reaction ธี่หยด trailer ตัวใหม่ให้หน่อยครับ ประมาณนี้ โอเค ได้จริงๆผมก็กะจะทำอยู่แล้ว <laughs> ไม่คิดว่าจะมี trailer ตัวเต็มเกือบ 3 นาที ใช่ไหม trailer เกือบ 3 นาทีมาให้เราดูนะ ซึ่งนอกจาก reaction เนี่ย คือผมยังไม่ดูนะ เดี๋ยวผมจะพูดทีละจุดด้วยว่าเราเห็นอะไรบ้างใน trailer ตัวนี้ แล้วก็มันมีเนื้อเรื่องอะไรบ้างที่โผล่มาให้เห็นนอกจาก trailer ตัวแรกที่เป็น 1 นาทีกว่าๆนะ ผมว่ายังไงก็ต้องมีแหละ เพราะว่านี่มันเกือบ 3 นาทีอ่ะมัน2นาที 41 วิเท่าที่ผมดูนะ ยังไงก็ต้องมีอะไรที่มันมากกว่า trailer ตัวแรกอยู่แล้วนะ และผู้สนับสนุนในคลิปนี้นะครับ นั่นคือ Grinny Cereal นี่ 2 รสชาติ รสสตรอเบอรี่กับรสช็อกโกแลต และ Grinny ครับ ซีเรียล whole grain รูปทรงน่ารัก จริงๆก็ผมไม่ใช่วัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับ แต่ว่าผมก็กิน เพราะว่ามันอร่อยมาก มีทั้งรสช็อกโกแลตครับที่เป็นรูปน้องไดโนเสาร์ตัวเล็กๆกับรสนมคู่กับสตรอเบอรี่ที่เป็นรูปดาวกับดอกไม้ ดีต่อใจ อร่อยจริง ผู้ใหญ่ก็กินได้ มีทั้งถุงใหญ่ 25 บาท และถุงเล็กสำหรับคนที่อยากลอง test กินดูหน่อยว่าอร่อยไหมนะ แค่ถุงละ 5 บาทเท่านั้นเองครับ พร้อมกับซื้อครบ 400 บาทนำใบเสร็จ7-Eleven หรือ 7-Eleven Delivery แลกของพรีเมียม ตุ๊กตาผ้าห่มสุดน่ารัก ผ้าคลุมสุดเท่ สุด cool ได้ที่เพจ Grinny เลยครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับ ตอนนี้เลย Grinny อย่าลืมกินไปดูสัมภเวศิลป์ไป very good อาจจะลอง test ซื้อมาสัก 2 ถุงกินดูก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูธี่หยด Official Trailer ตัวเต็ม 2 ชั่วโมง <laughs> ไม่ใช่ 2 ชั่วโมง 2 นาที 41 วิกันเลย trailer 2 ชั่วโมงว่ามันต้อง trailer แล้วมั้งโอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นี่ก่อนใส่หูฟังเนี่ย เดี๋ยวเสียงมันจะ feedback กับไมค์ปึ๊บปึ๊บ2นาที 41 วิโอเคครับ โอ้เปิดมาเฟรมแรกก็เป็นบรรยากาศแบบทุ่งๆ นานาต่างจังหวัดแล้วนะ
รอด้วย
เด็กสองสามคน เด็กสามคน อ๋อ มีเสียงจิ้งหรีด นี่มันต้นอะไรนะ จามจุรีปะ
นี่ มองอะไรเหรอ
มองอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ อ๋อฮะ อืม อืมใช้ได้ใช้ได้
จ่าบอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรมบอกว่าเรื่องแปลกๆมันหนาหูขึ้นทุกวัน ให้กูกลับมาดูที่บ้านหน่อย
อ่าฮะ
ใครจะอยู่ก็อยู่ ข้าไม่อยู่แล้ว
ลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกัน แต่มันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาด กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย วันที่มันตายนะ ท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตก
โอ
ศพเน่าทัน้ทีเหมือนตายมาแล้ว3-4
ยชิต
วัน บรรยากาศบ้านเอง
ศพเน่าทันที
มันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
โอ้โหมุง มุงอีกแล้ว ไม่เอามุงได้ไหมเนี่ย อืม
แย้มใช่ไหม
อืมนั่นไงว่าแล้ว
เป็นไงบ้างลูก
เพลีย อึดอัด ง่วงนอนตลอดเลยจ้ะ
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
<laughs> รอยยิ้มนั้น
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดา
รอยยิ้มนั้น
จะทำหน้าแบบนั้น มีอะไรก็บอกตรงๆ จะได้แก้ทัน
เอางี้ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทักแล้วถ้าเจอใครที่ไม่รู้จักก็อย่าให้มันเข้าใกล้แล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ไปโต้ไม่เล่น อ่า เอาอะไรยัดปาก
เราย้ายบ้านเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่าคนหรือผีมันก็ไม่ต่างกันนะยักษ์
อุ้ยจะขนลุก <laughs> ขนลุกจริง
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านนี้กูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่สนุกชิบหาย
อ่า โอ้ ไอ ดี ใช้ได้ใช้ได้
พี่หยาดเปิดหน่อย ไม่เปิดใช่ไหม งั้นแย้มเปิดเอง
อ๋อเลเจ็ด ได้ยินเต็มหูสะพรึงเต็มตาโอ้โหโอเคแป๊บนึง <laughs> แป๊บนึงสงบสติก่อนโอเคเจออะไรหลายอย่างมากหลายอย่างจริงๆเอาทีละจุดเลยนะครับช่วงแรกเปิดมาคือบรรยากาศความเป็นต่างจังหวัดใช่ไหมที่แบบโอ้โหแล้วผมกลัวอะไรแบบนี้มาก <laughs> ผมกลัวบรรยากาศต่างจังหวัดตั้งแต่ร่างทรงแล้วคือไม่รู้ดิหนังผีในเมืองหลวงกับหนังผีต่างจังหวัดผมว่ามันแตกต่างเลยนะคือในเมืองหลวงมันก็จะแบบผู้คนพลุกพล่านใช่ไหมแต่นี่พอเป็นกลิ่นต่างจังหวัดมันเลยทำให้ผมรู้สึกแบบกลิ่นอายต่างจังหวัดเข้าใจปะมันจะน่ากลัวกว่าเว้ยมันจะน่ากลัวในเมืองหลวงแล้วก็ sound effect ตอนแรกที่เขาใส่อ่ะมันจะแบบเสียงจิ้งหรีดคือ environment รอบๆมันมาเต็มแล้วมันเป็นตอนกลางวันด้วยนะเล่าถึงอะไรเด็ก3คนที่วิ่งตามกันไปตามกันมาใช่ไหมอ่ะวิ่งวิ่งตามจนมาเจอต้นต้นหนึ่งซึ่ง ไม่รู้ว่าต้นจามจุลีหรือก้ามปูหรืออะไรไม่รู้นะครับน่าจะเทือกๆนั่นแหละแต่ว่ากาญจนบุรีใช่ไหมที่เนี่ยจามจุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไปหยุดอยู่หน้าต้นไม้ที่มีลักษณะที่น่ากลัวมากๆแล้วก็มีศาลแปลกๆใช่ปะมันคือศาลใช่ไหมผมมองไม่ชัดแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่เพราะมันเหมือนมีบันไดศาลขึ้นไปเล็กๆนะแล้วก็เป็นเหมือนถ้ำมืดๆข้างในนะแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ศาลแล้วก็มีหญิงสาวปริศนายืนอยู่ข้างต้นไม้แต่ผมคิดว่าน่าจะคนละต้นกันนะตอนแรกแต่ผมคิดว่ากะให้เห็นเงาๆแบบมาไกลๆไกลๆอ่ะมีผู้หญิงยืนอยู่อ่ะกูเห็นละแบบโอเคมันขนลุกละมันขนลุกประมาณนึงนะแต่ไม่คิดว่าจะให้เห็นเต็มตาแบบเห็นเต็มๆเลยเอางี้เลยแล้วกลางวันแสกๆด้วยนะกลางวันแสกๆด้วยนะคือหนังผีที่กล้าเล่นกับกลางวันแสกๆอ่ะคือต้องมั่นใจมากว่าจะต้องสร้างซีนที่มันน่ากลัวแล้วเขาก็ทำน่ากลัวจริงนะซึ่งเดี๋ยวมันจะมีซีนกลางวันอีกนะอ่ะไทม์ไลน์ถัดมาคือคุณณเดชน์ใช่ไหมเล่าเรื่องว่ามาที่ต่างจังหวัดนี้ได้ยังไงเพราะว่ามันเหมือนมีเรื่องเล่าแปลกๆเกิดขึ้นใช่ไหมเลยต้องกลับมาดูที่บ้านนะแล้วก็มาเจอพวกน้องๆน้องๆอะไรประมาณนี้แล้วลุงคนหนึ่งก็บอกกับคุณณเดชน์ว่าจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ซึ่งก็เหมือนคุณณเดชน์ก็พยายามที่จะหาคำตอบใช่ไหมว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าครับลุงอะไรเงี้ยลุงบอกมาก่อนดิลุงก็เลยเหมือนเล่า story สั้นๆเป็น short story ให้ฟังเว้ยซึ่งเรื่องราวมันจะเริ่มต้นจากเด็กคนนี้ที่ป่วยเป็นโรคประหลาดใช่ไหมคือบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายใช่ไหมตอนที่ตายคือท้องบวมเป่งมากแล้วใน trailer คือเราก็เห็นท้องแบบเหมือนคนท้องจริงๆอ่ะแล้วอันนี้น่าสนใจมากศพเน่าทันทีเหมือนตายมาแล้ว 3-4 วันอันนี้ไม่เคยเห็นในหนังผีไทยเลยหนังผีต่างประเทศก็ไม่เคยเห็นแบบจู่ๆศพเน่าทันทีเว้ยเหมือนตายมาแล้ว 3-4 วันนั่นแสดงว่าร่างกายต้องเน่าไวมากแล้วเหมือนจะมีอะไรอยู่ในร่างกายที่มันเน่าอยู่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะลุงโยงไปที่บ้านคุณณเดชน์ว่าบรรยากาศบ้านเองอ่ะมันเหมือนกับตอนนั้นเลยคือเหมือนกับตอนที่เด็กผู้หญิงคนนั้นป่วยเป็นโรคประหลาดเลยแล้ว trailer ก็เข้าสู่มุกมุ้ง <laughs> ไม่เอามุ้ง <laughs> ไม่ชอบมุ้งคือมุ้งมันน่ากลัวแบบเวลาไปบ้านญาติต่างจังหวัดตอนเด็กๆแล้วมันน่ากลัวไม่รู้ดิมุ้งมันแบบไม่อยากจะทำให้ตื่นแบบมุ้งมันทำให้แบบว่าไม่อยากจะตื่นขึ้นมากลางคืนเข้าห้องน้ำอ่ะคือแม่งน่ากลัวมากแล้วซีนที่ลุกขึ้นมาเปิดมุ้งอ่ะที่เห็นใน trailer แล้วมุ้งมันจะแบบมันมองไม่ชัดเข้าใจไหมยิ่งข้างนอกมืดคือยิ่งมองไม่เห็นข้างนอกเลยเว้ยคือถึงข้างนอกจะมีแสงสว่างอ่ะมุ้งมันก็ไม่ได้มองให้เห็นชัดขนาดนั้นเข้าใจปะมันเหมือนจะมองเห็นแต่ไม่มองไม่เห็นอ่ะพอเปิดมาไม่เจออะไรไอ้จุดเนี้ยผมคิดว่าพุ่งมาแน่นอนเลยกูว่าพุ่งมาข้างหน้าชัวร์ๆยังไงก็ต้องพุ่งยังไงก็ต้องเล่นมุกพุ่งอ่ะแต่โดนหลอกหันมาอยู่ข้างหลังอยู่ข้างข้างหัวคือจังหวะหลอกดีจัดแบบคือเราใช้สมาธิระแวงข้างหน้าอยู่ไงเข้าใจไหมระแวงข้างหน้าอยู่แล้วใครจะไปคิดว่ามันจะมาอยู่ข้างหัวใช่ไหมอ่ะทีนี้หมอมาหมอก็เหมือนรู้สึกแปลกๆใช่ปะหมอที่เล่นเรื่องน้ำผีนองใช่ไหมพี่คนเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ก็หมอเหมือนกันแต่หมอคนละมูดกันนะและเหมือนหมอจะรู้เลยบางอย่างว่าเป็นแค่คนไข้ธรรมดาใช่ปะเขาบอกแม่ ไม่รู้ใช่แม่หรือเปล่านะแต่บอกญาติแบบนั้นว่าเนี่ยเด็กคนนี้เป็นแค่ไข้ธรรมดาก็เลยมีการถามตอบกลับมาว่าและถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมหมอต้องมาทำหน้าแบบนั้นใช่ป่ะแต่แทนที่หมอจะบอกเรื่องวิธีรักษาทางการแพทย์ด้วยแบบพักผ่อนได้เพียงพอกินยานู่นนี่แต่แบบบอกหมอบอกว่าอะไรเจออะไรแปลกๆอย่าไปทักเจอคนแปลกหน้าอย่าเข้าใกล้มันแบบมันก็เลยยิ่งดูแปลกไปเลยอะคือแบบเหมือนเขาตัดความเป็นวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ออกไปเลยเว้ยแบบสิ่งที่ครอบครัวคุณกำลังเจออะมันไม่ใช่แบบมันไม่สามารถแก้ไขด้วยทางวิทยาศาสตร์เว้ยหมอก็เลยแนะนำไปแบบนี้ผมคิดว่านะแล้วผมขอพูดถึงน้องนักแสดงคนนี้หน่อยคือผมไปหาข้อมูลมาชื่อว่าน้องมิมรัตนวดีวงทองเป็นผู้หญิงที่ยิ้มแล้วหน้าขนลุกจัด <laughs> ขนลุกมากเลยเป็นคนที่ยิ้มแล้วเหมือนคนละคนได้เข้าใจปะเหมือนแบบตอนต้นเราจะเห็นว่าน้องยิ้มแบบเนี่ยคือรอยยิ้มน้องแต่แบบพอโดนสิงแล้วเหมือนโดนเข้าแล้วแบบยิ้มแล้วมันเหมือนเป็นคนละคนอ่ะเข้าใจไหมมูดมันน่ากลัวมากแล้วมันยากนะเว้ยที่แบบจะหาคนที่ยิ้มแล้วแบบมีสีหน้าที่ขนลุกได้ขนาดนี้อ่ะที่ผมบอกว่าหานักแสดงที่ยิ้มได้แบบนี้ยากอ่ะเพราะว่าบางคนยิ้มแล้วมันตลกเหมือนที่ผมบอกแต่ผม test ได้ดูแล้วกันอย่างภาพเนี้ย เห็นไหมยิ้ม <laughs> ยิ้มแล้วมันน่าขนลุกคือเดี๋ยวผมจะลองยิ้มให้ดูนะแล้วทุกคนจะเข้าใจว่ามันต่างกับน้องยิ้มยังไงหน้ากดลงใช่ไหม มองกล้อง มองกล้องยิ้ม เดี๋ยว ไอ้สัตว์เห็นหน้าตัวเองแล้วกล้องก็ต้องขำเห็นไหมมันหา casting แบบนี้ยากเว้ยแล้วผมคิดว่าน้องคนเนี้ยลงตัวมากที่มันอยู่ในเรื่องนี้แล้วแบบยิ้มได้แบบน่าสยดสยองมากแล้วมันน่ากลัวมากนะแล้วต่อจากนี้มันจะมีซีนแหละซีนกอไผ่ใช่ป่ะที่มันเหมือนมีของเน่าๆอยู่ในกอไผ่มีซากสัตว์อะไรสักอย่างไม่รู้ตายแบบสดมากๆแล้วโอ้ทำเนียนมากแล้วมีการเต้นแบบอันนี้ซีนนี้ทำดีมากแล้วกลางวันแสกๆอีกแล้วแล้วซีนเดินผ่านแล้วนั่งอยู่ตรงหน้าต่างอันเนี้ยมุกใหม่จัดใครจะไปคิดว่าจะอยู่ตรงหน้าต่างวะเข้าใจไหมคือจังหวะหลอกเรื่องนี้ดีมากเลยเว้ยผมเห็นหลายจังหวะมากกลางคืนเหรอไม่กูไม่เล่นกลางคืนกูจะหลอกกลางวัน <laughs> อันนี้แบบทำเสียงเหมือนคนสร้างหนังนะแบบก็เดี๋ยวจะหลอกกลางวันทำไมอ่ะจะให้ยืนอยู่บนหน้าต่างอ่ะทำไมอ่ะแต่พอดูแล้วมันจับไม่ออกจริงเว้ยแล้วมันขนลุกนะหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นมิติใหม่ของหนังสยองขวัญไทยเลยนะเว้ยที่ผมรู้สึกนะคือหลอกตอนกลางวันได้น่าขนลุกเพราะว่าหนังผีที่หลอกกลางวันเนี่ยมันเป็นเรื่องท้าทายมากๆกลางวันมันมีแสงเยอะแต่จะทำยังไงให้มันขนลุกเนี่ยคือแบบมันแทบจะขัดแย้งกันอ่ะคือความน่ากลัวจะต้องความมืดแต่ว่าคุณจะมาเล่นความน่ากลัวตอนกลางวันอ่ะมันเป็นโจทย์ที่ยากมากแล้วผมคิดว่าธี่หยดเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการหลอกกลางวันแล้วจาก trailer นะแล้วมุกหยิบเสื้อออกมาแล้วปิดตู้เนี่ยไอ้ปิดตู้เนี่ยผมก็แบบเตรียมกลั้นใจเลยแบบปิดมาโอ้โหแล้วยิ่งเป็นตู้กระจกใช่ไหมแบบปิดมาอ่ะกูว่ามุกอยู่ข้างหลังแบบกลั้นใจรอละกูก็จะไม่ <laughs> ไม่อยากเล่นมุกปิดตู้เชยแล้วไม่เล่นมุกปิดตู้อยู่ข้างหลังดีกว่าแล้วก็บอมมาอยู่ข้างหลังอีกทีนึง ผมว่าจังหวะหลอกหลายจังหวะมันหลอกคนดูได้แบบผมไม่รู้ทุกคนโดนหลอกหรือเปล่าแต่ผมเดา jump scare นี้ไม่ได้ jump scare จาก trailer ตัวนี้ไม่ได้เลยสักจุดคือแบบมาแบบพลิกมือพลิกหน้ามือไปหลังมืออยู่อีกที่หนึ่งไปเลยอะแล้วซีนตอนที่คุณณเดชน์ขับรถออกไปตอนกลางคืนอะแล้วหมอกมันลงเยอะๆโอ้เชส visual นี้ ภาพนี้ลอยอยู่เต็มไปหมดอย่างกับผลพวงบนต้นไม้แบบคิด visual นี้ได้ไงวะแบบมันน่ากลัวแบบคือถ้าผมขับรถไปผมยูเทิร์นกลับบ้านคุมโปงนอนในผ้าห่ม คือคุณณเดชน์พูดว่าอะไรมาใช่ไหมอ่ะเจอปุ๊บมาแล้วก็ขับรถใส่ใช่ไหมแต่คือถ้าเป็นผมก็แบบขับไปแล้วกูก็ยูเทิร์นกลับบ้านเลยแล้วฉากนี้คือน่าจะเป็นข้อมูลที่เราได้นะว่าอาจจะมีวิญญาณร้ายที่ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะเพราะมันมีหลายตัวมากอันนี้ไม่แน่ใจว่าพล็อตเรื่องจริงๆแล้วเป็นยังไงแต่ที่เรารู้คือมีวิญญาณร้ายหลายตัวนะครับก็รอติดตามในหนังเนาะและก็สรุปสุดท้ายคือผมว่าน่าจะไปดูในโรง IMAX อันนี้ตื่นเต้นมากเขาบอกว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกเลยมั้งที่ได้มาตรฐานในการฉายในโรง IMAX ด้วยนะแล้วก็โปสเตอร์เวอร์ชัน IMAX ก็คือน่ากลัวมากแล้วก็สวยมากชอบนะชอบความลึกลับอะไรพวกนี้ก็รอติดตามกันในวันที่ 26 ตุลาคมนี้นะครับในโรงภาพยนตร์กับธี่หยดนะยังไงผมก็ไม่พลาดแต่ผมคิดว่าผมน่าจะไปดูที่โรง IMAX เชียงใหม่เซนเฟสมั้งเซนเฟสมีโรง IMAX ผมไปดูที่โรง IMAX นะครับโอเคหลังจากนี้ผมว่าไม่น่าจะมี trailer แล้วนะน่าจะรออีกทีก็คือปลายเดือน 26 ตุลาคมเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าระหว่างนี้เนี่ยเขาจะโปรโมทอะไรเพิ่มเติมต่อหรือเปล่านะครับแต่ก็รอติดตามน่าสนใจมากครับเรื่องนี้โอเคนะ สรุปวิเคราะห์ trailer วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวผมขอฝาก Grinny Cereal Whole Grain มีทั้งรสช็อกโกแลตและรสสตรอเบอรี่ด้วยนะครับผมโอเคครับแล้วถ้าเกิดว่ามีหนังสยองขวัญออกมาแล้วคนสนใจเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ reaction อีกทีหนึ่งพร้อมกับทำวิเคราะห์แบบนี้นะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับไปแล้วครับ